สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายอยู่คุณสุคนสมองสุบอนพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สีลงคลองหาปลาพี่น้อง หาปลาอัน ฮอดฤดูกาลมาแล้วแล้วก็ตึกแฮว่าสิไปตึกแฮในพานเป็นชวนไปตึกแฮมื้อนี้นะ
ว่าว่าเฮ้อแบะลงแบะลง
นั่นเด้ในพานเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เทื่อแรกมื้อนี้พี่น้องครั้งแรกของตึกแฮเป็นตึกแฮใหญ่ให้ห่างกันเก่าแต่เก่าหั่นละแต่ว่าน้ำขึ้นเฮาก็ยา แต่ว่าที่แน่ๆนะเฮือน่ะบ่อยู่ตอนนี้พี่น้องลงมาเลย บ่เห็นเฮือลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ว่าอลีเด้ เอาจักลงมาเลยเฮือน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ พอเฒ่าเอาไปคือสิแม่นพี่น้องนี่จักเฮือกเอาลงมาเรียบร้อยพี่น้องนี่ก็พาดสองคนนี่ ยืนเฮ็ดนาเล็มเลย <laughs> เราไปห้องมีได้นะคือห้องมีได้ทามเหล่าเราต้องแต่เก่าเราก็ไม่ไปเราก็ไม่รู้จักเขาเราเราไม่ไปเลย
ตรงดีกับพระสานี่นะ
เนี่ยกับเหล่านั่นแล้วเหล่าอันยกยกจักเหล่าเสือเหอเขาคือด่านี่นะ ในเนื้อจักในบ้านในฟ้าหรือแสดงนี่บอก
เอาไว้ให้เออ
โง่มีตามมา
ผูกไว้
เนาะ
ผูกผูก
สิไปตึกแฮนั่นบ่มีเหือบาดเอาเหือในผ้านี่เก่าโอ้ยต้องแม่นชาติพี่น้องเอ้ย บ่ได้นัดบ่ได้มายกันลูกเคยกับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย หาปลาก่อนพี่น้องหาปลาก่อน เอาหมวกก่อนพี่น้องที่หลักๆก็แดดได้พี่น้องเอ้ย ก็สิมีพี่น้องอุปกรณ์เฮากะสิมีน้ำพี่น้องแล้วก็ขนมไว้กันกันหิวพี่น้องปัจจุบันก็มันก็เมื่อยได้พี่น้องหาปูหาปลาก็เฮาจักลงมาแล้วบ่เห็นเหือเฮาก็สิจอดไว้นี่เลยพี่น้อง เฮาขึ้นมาจังสิยกจักใส่เหือบัดที่อันตอนเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยตอนนั้น แรงๆมาลากคือสิแม่น ผู้นายพรานลงไปหอดเหือแล้วได้เอาเหือในพานมานี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตะกี้เอาเหือเฮาแล้วก็เพิ่น เอาไปเอาไปตีมองบ่ได้จังเพิ่นไปจังได๋แหละบ่จักแต่ว่า ไปกับนายพรานสองบัดนี้ น้ำมันก็เอาเซอจักไว้ได้ไม่ได้ถือหมาได้จำได้ ห้องหมาเราเปิดสจักไว้เลยแล้วอันไม่ได้เซอกระตุกหมาซ้ำ ฟาดเก็ดป่าด้วยเนาะเขาเหลือวะพี่น้อง เมืองเก็ดป่าใหญ่นี่พี่น้องนี่แต่มือได้แล้วแต่ว่านี่ ปอดโธ่ เขาเจ้าได้มาแล้วเขาจะมามาแบ่งป่าปั่นป่าอยู่นี่พี่น้อง เมื่ออยู่โคกตอนนี้พี่น้องเฮือเขาเจ้าดอกแต่ว่า หาปูหาปลาพี่น้องถึงฤดูกาลมาแล้วนำลงนำรถแล้วก็เฮากะ หาปลาพี่น้อง พอได้ครบพอได้กินคันมันมานมานก็ได้ขายน้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดแหละเสือกตอนนี้จะไปผูกสมอพี่น้องเสือกสีแดงๆนี่ไว้เพื่อว่าผูกสมอแล้วก็ถิ่มลงนะพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้อง จะได้ก็ฮอดมองตึกแห่ไปแล้วจังว่าสิแก่เงื้อแก่ยังสิออกก่อนพี่น้อง มากับพานหอสองคนเอาคือเก่าพี่น้องตึกแห่ เพิ่นตีมองพี่น้องลงลายคนตีมองเหือสองลำสามลำเฮาตึกแห่พี่น้อง <laughs> ยังเบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเพราะว่าน้ำมันน้ำเลิกบ่พอหรือยังเบิ่งแท้จริงกับเพิ่นบ่ได้อันนั้นดอกเพิ่นบ่ได้ย้านดอกน้องซำนี้นะแต่ว่าเพิ่นว่าลองเบิ่งเพิ่นสิตึกเทื่อแรกได้มื้อนี้นะปีนี้ทั้งทั้งปีนี้หั้นนะพี่น้องแล้วมันก็บ่ฮู้จักว่าสิเอาบาทได้กันแน่หั้นนะแล้วก็ล่มพร้อมล่มพร้อมได้นี่นะตั้งเฮือตั้งลำก็ยากพี่น้องบาทแรกแหกมาพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเด้บาทแรกแหกมาพี่น้องเอ้ยเฮ็ด ติ้งมันมาเด้อบาแหลกแหกมาหาปูหาป่าพี่น้องหาปูหาป่ามันมาเด้อพี่น้องเอ้ยมัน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 อุ้ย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 น้ำมาจากแห้งๆกว่าที่มันยุดพี่น้องหัวแก้งพี่น้องหัวแก้งหัวแก้งเอาหัวแก้งบาดหัวแก้งพี่น้องหัวแก้งพี่น้องเรียกว่าไม่ไข่กอเดียวแต่เก่าก็เดินมาแล้วนี่นะแต่ว่าน้ำยังลายแล้วมันอยากเลิกแน่เอาเหือดึงจะก่อนพี่น้องลองเบิ่งสูตรเหือดึงพี่น้องถ้ามันสูดมันก็สิฮู้จักดอกสิตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักมันสูนของเมื่อใส่เพิ่นว่าเร่งเพิ่นว่าสั่งเห็นสี่เพิ่นสิว่าให้เร่งได้พี่น้องลุดขึ้นมาเรียบร้อยพี่น้องบาทแรกยังบ่แหกมานซ้ำตึกต่อไปอีกเฮาก็ได้บาทแรกยังบ่พอยังบ่เจอพี่น้องบาทเลยเลี้ยวซ้ายเพิ่นว่าเลี้ยวซ้ายก่อนโอเคเพิ่นว่าจึกมนบ่พี่น้องตึกแห่เนี่ยมนปึ่งเลยน้ำแห้งหัวแก่มาเด้อมาในโปรดยามเด้อการละครหากินพี่น้องก็เลยเลาะไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายตลอดเลยเพิ่นว่าดินสายอ่ะบ่นะบ่ก็ยังเอามาไก่แท้โอ้คนหาปลาพี่น้องย่ำนี่ย่ำแรกแล้วเขาแล้วน้ำเพื่อแลนสวนกันพี่น้องโอ้ยธรรมชาติบรรยากาศอยู่ดอนเทียนพี่น้องเอาก็ออกออกมาดอนออกมากลางคลองครั้งแรกเทื่อแรกวันนี้พี่น้องแลนมาหาดโอ้ยคนกำลังคนมาดอนกำลังสิเมื่อพี่น้องตึกตะกี้บาทสองบาทพี่น้องยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเอาก็สิใหญ่ทินใหญ่หมองซะก่อน คนกำลังสิเมื่อดอนพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาดอนแล้วกำลังสิเมื่อขาเมื่อ เสียหยา โอ้ดีไซน์ ไปข้างแล้วบาทดิ ข้างแรกได้ดีหมายถึงแล้ว เลี้ยวซ้าย ข้างแรกไปน้องแลนเฮือท่านี่ พุ่งคักๆเบิ่งคักแล้วเขามามาเมื่อกี้ได้ไปลุยๆเขานะ เธอจะขาแล้วบาทเดียว เออ เธอจะขาแล้วบาทนี่ไปทางเรือ แต่นี่ขุงยักษ์อันนี้นะ ฮะ มอน บอนมัน อันเร่งแห้งเนี่ยมันฆ่าได้เหือพี่น้องมันบ่ได้ขึ้นรถเลยรถเร่งแห้งแล้วไปพี่น้อง คอยพี่น้องแตบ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 อุ้ยเหือจะฆ่าแล้วบาทนี่ เรือคาแล้วเรือคาแล้ว เออไล่เจอสกัดระบาดพี่น้อง ไล่เจอเสือโลงเขาละ อืม ไล่เจอเสือโลงละ ไปตึงแฮ อย่ามือละบอ คนมาดอนลายกันดอกพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำแล้วล่มลองวีวีหาปลูกอย่างแรกแถวดอนนี่ได้พี่น้อง แถวเกาะแถวดอนนี่แล้วปลูกเครื่องฟังของกินพี่น้อง เป็นมันบ่เป็นข้าวโพดแล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ บางคนแล้วแต่สิ ปลูกอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องน้ำ ลงแล้วก็เริ่มแล่นยากแล้วแถวอันซ้อมนี่ก็ได้พี่น้องแล่นมันแบบมันพุ่งที่ดินทรายหลายพี่น้อง วางในแห่งน้อยพี่น้อง วางในแห่งแคบพี่น้อง เป็นมุมแคบแคบ ตะกี้มันสิกว้างได้พี่น้องว่าที่นั่นแหละหาดทรายพี่น้องหาดทรายขาวกำลัง พุ่นขึ้นนำบกลงบกลงก็เริ่มพี่น้องลดหน่อยถอยลงแล้วพี่น้อง <coughs> ซ้อมแล่นเฮือกกันน้อยๆบาทนี้ ถาเบิ่งเขาสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่น้องบาทนี้ในพานมันสิสี่ เออ ไปตามแผนพี่น้องไปตามแผนคนสี่ทางไหนก็ไปทางนั้น เราคือนายท้ายเป็นคนขับเรือ นายหัวบอกไปทางไหนเราก็ไปพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวก่อนพี่น้องปึ๊บ เพิ่มกำลังกันจังหน่อยพี่น้องน้ำแรง น้ำแรงแล้วน้ำแรงแล้วอู้ ที่แดงๆเป็นแต่ตื้นนะบอ ทำมีตื้นอยู่บอ เป็นน้ำสีอันนั้นอยู่ได้พี่น้องโอ้เขาซ่อนแยงบ่เลยเพื่อนนะทางนะ ลูกวานหมองบ่นะ อู้วิวงามๆพี่น้องวิวสวยๆพี่น้องจ๋า สุดยอดพี่น้อง ปรมามือแรกวันนี้พี่น้องเห็นพร้อมกับพี่กับน้องเลยพร้อมกันเลยพี่น้องบรรยากาศ แล้วก็ดอนพี่น้องเบิ่งคักๆ หาเบิ่งบอกกันพี่น้อง เอาแต่ซ้อมบาดนี่พี่น้องเว้ย ตึกแต่ซ้อมนี่ได้บาดนี่ ถามเบิ่งพี่น้องถามเบิ่ง ขึ้นทางโฮบ่ อยู่ทางเครื่องสูงๆแน่เพิ่นว่า น้ำก็แห้งพี่น้อง ถามเบิ่งพี่น้องถามเบิ่ง ถามเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันสิถือปลายังพี่น้อง ลงไปแล้วพี่น้องทางแข็งเลย ทางกอไข่ ห้องบ่ ห้องอยู่บ่ กล้วย ลุ่นพี่น้องลุ่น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  เอาต่อไปพี่น้องเอาต่อไปหากินพี่น้องว่าหากบหากิน ปฏิแรงๆมาแล่นเฮือบ่ได้นั่นนี่พี่น้องมันนั่นนะมันน้ำตื้น หาเบิ่งผ้าแล้วเสียไปใส่พี่น้อง โอ้น้ำแห้งพี่น้อง เบิ่งบาทละกินตึกพี่น้องแค่ซ้อมแต่มันน้ำแห้งไปน้อย เลือกเบิ่งเลือกเบิ่ง ไปพลาดก็เลือกไปน้องจะเอามองได้ โอ้น้ำเบิ่งพี่น้องน้ำแห้งๆไหนของเขาตึกแห้น่ะ พูน อะไรธรรมดาเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้กินปลาเพื่อจะได้ปลามากินพี่น้อง ตัวไหนมันตีแล้วมันสั้นเขาตัวก็ไพ่ลายๆพี่น้องไอ้มันแบบเขาต้องขับเหือพร้อมต้องเป็นมือกล้องเองพี่น้อง ภาพมันก็สิเคลื่อนตึกตักตึกตักตึกตักไปน้อย ก้าวต่อไป เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วนายพรานลงน้ำแล้วพี่น้อง ตาเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นปลาอีหยังพี่น้องเอ้ย นายพรานเขาลงน้ำแล้วมุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว อืม ตาเบิ่งน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกันพร้อมๆกันเลย อ่า จับตาจ้องหันตามองพี่น้อง ว่าจะเป็นปลาอีหยังพี่น้องนายพรานเขามุดน้ำแล้ว การบอสนานเพิ่นบ่ลงน้ำพี่น้อง ลุ้นน้ำกันพี่น้องลุ้นน้ำกัน มาสองคนพี่น้องเขาก็เป็นนายท้ายขับเฮือให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ ลงมัน มุดเบิ่ง <coughs> หาเบิ่งพี่น้องสิเป็นป่ายัง หาเบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องเพิ่นมุดน้ำดำน้ำสองเทื่อแหละ ศูนย์เยอะ บ่บ่อยากซูนปานใดเพิ่นว่า มันนิ่งบ่เนาะ มันป่าใหญ่แล้วมันขุ่นบ่หรือจังใดพี่น้องถามผมก่อน เออคนดำลงอีกแล้วพี่น้อง ดำลงแล้วดำลงอีกแล้ว เบิ่งวิวของธรรมศาสตร์พร้อมๆกันเลยพี่น้องโอ้ขอตกขออภัยอะไรพี่น้องมือถือเมื่อกี้นี่ มือไปอัดกรอบ เออเพิ่นนิ่งอยู่พี่น้องเพิ่นยืนนิ่งอยู่นำเพียงเอิกเพิ่นนั่นแหละ เพิ่น สิหาวิธีเอาป่าบ่จังใดพี่น้องหรือเพิ่นเฮ็ดอิหยังบาดนี้ ถามเบิ่งว่าพร้อมกันพี่น้องลุ้นไปพร้อมๆกัน เฮาผู้นายท่ากันยังบ่ฮู้กันพี่น้องเพิ่นหมุนอีกเทื่อที่สามที่สี่แล้ว ดำน้ำแล้วพี่น้องดำน้ำแล้ว เออ ถามเบิ่งพี่น้องถามเบิ่งเอาแล้ว แน่ เห็นอะป่านะ บ่เห็นป่าซ้ำพี่น้อง เออ เพิ่นลงไปแล้วมันออกคือซีเมนต์พี่น้องไอ้เพิ่นว่ามันเป็นมันเป็นแบบว่าเป็นถ้ำหินเลยมันเป็นกงๆเก่งๆอยู่หั่นนะ โอ้ยรุ่นจนเขาเจอเต้นตึกๆเห็นน้องหมุนน้ำสามเธอสี่เธอ โอ้ย เอาแล้วต่อบัดนี้ เฮาพังบ่ โอ้เขาพังพี่น้องหมดละคำแล้วพี่น้องเวลาอะไรรอดมอจอจันมาแล้วพี่น้องลมก็แห้งแห้งธรรมศาสตร์ ทิวทัศน์พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเขาฟังน้ำกัน เอาฟังแล้วบาดนี้ก็ซีไม่ได้เมื่อแล้วแหละพี่น้องมันค่ำแล้วแหละ ตอนนี้ก็เวลากะประมาณ สี่โมงห้าโมงแล้วพี่น้องคนก็กำลังกลับมาแต่ แต่ให้แต่สวนแต่ดอนพี่น้อง โอ้นกลับมาแต่ให้แต่สวนแต่ดอนมาพร้อมกันแล้วหาคบหากินก็กลับบ้านกลับเฮือนพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ บ่ได้ปลาจักโตกะสร้างมันพี่น้องเฮามาหาพี่น้องเฮาบ่ได้มาซื้อพี่น้องเฮามาหาปลาเฮาบ่ได้ปลูกเมียนพี่น้องเอ้ย เออจังได๋ก็ ขอบใจหลายๆใครที่เขามาเบิ่งเขามาชมที่นั้นวันหน้าพี่น้องขอบอกขอบใจหลายๆพอกันคลิปต่อไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ ลาแล้วพี่น้อง เออเฮ้เบอร์ป้นเฮ้ย หกสิบบ่ เพิ่นเอาเบอร์หกสิบมามันนี่พี่น้องเบอร์เจ็ดสิบนะทาตึกปฏิญามนั่นพี่น้อง อันนี้เบอร์หกสิบถือว่ามามือแรกของเฮากับประมาณพี่น้องการมาหาปลาเฮามื้อนี้ก็แต่ว่า บ่เป็นหยังพี่น้องครับก็ถือว่ามาแบบพาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติแถวกลางคลองพี่น้องกลางดอนพี่น้องคนมาแต่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพี่น้อง อ่า พอกันคลิปน้ำแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็สบายดี